ของชิ้นนี้ฟังให้จบคลิปนะคะน้องๆไม่งั้นจะไม่ได้ของนะคะ กับหน้ากากหรือหน้าตามัมมี่สุดเท่บอกเลยของชิ้นนี้จะต้องมีและทำง่ายมากๆเลยค่ะ เขาแจกเพียงแค่ หนึ่งพัน ชิ้นเท่านั้นนะคะน้องๆรู้ก่อนได้ก่อนนะคะ จากคลิปพี่แป้งชม เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเราไปดูกันว่าต้องทำยังไง ซึ่งให้น้องๆนะคะจำไอ้หุ่นนี้ไว้ให้ดีๆนะคะ ก่อนหน้านี้เขาแจกของมาเยอะมากๆพี่แป้งทำคลิปลงทุกวันเลยใครมาดูบ่อยๆน่าจะรู้นะคะ และวิธีการทำก็คือให้น้องๆเดินลงมาตรงนี้ได้เลย จากนั้นน้องจะเห็นว่ามันจะเป็นหมู่บ้านข้างหน้าใช่ไหมสำหรับมือใหม่ก็ทำได้เหมือนกันค่ะ เพราะหากน้องๆฟาร์มไว้ก็ไม่มีประโยชน์นะคะ เพราะเขาจะ reset ลูกอมค่ะน้องๆ เมื่อเรากดเปิดประตูนะคะเขาจะโยน candy มาให้เรา เราจะต้องเก็บ candy ของเขานะคะ เมื่อเขาโยนมานะคะน้องๆ ซึ่งจะบอกเลยว่าถ้าเราเก็บพลาดไปโดนก้อนหินเราจะเจ็บนะคะน้องๆ หากเราเจ็บมากๆเราก็จะตายนั่นเอง ซึ่งบางทีเนี่ยประตูเนี่ยไอ้หลังมันจะชอบแย่งเปิดนะคะน้องๆ มันอาจจะยากนิดนึงนะคะ ใครเล่นในโทรศัพท์อาจจะเดินช้าค่ะ เมื่อน้องๆเก็บได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ ลูกอมแล้วนะคะ ให้น้องๆกด reset ตัวได้เลยนะคะ กลับไปที่จุดเริ่มต้นนะคะน้องๆ แล้วให้น้องๆมาคลิกตรงนี้ค่ะ แล้วน้องๆก็กดดูของว่า เอ้ย ของเหลือเท่าไหร่แล้วก็รีบมารับเลย ขอย้ำนะคะ ของชิ้นนี้มาเวลา เจ็ดโมงเช้าเท่านั้น ฟาร์มก่อนไม่ได้นะคะ เขาจะรี candy ของน้องๆค่ะ ตอน เจ็ดโมงมาทำด้วย